ได้เลือกงามๆเลยนะครับ อันนี้ประมาณ 2 นิ้วนะครับ ไอโยงไปรอบแรกได้ 3 นิ้ว รอบนี้ก็ 2 นิ้ว ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาหว่านแหอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ลำห้วยนี้นะครับ ค่อนข้างจะมีปลานะครับ ก็เจอผลไม้ด้วย ผลไม้อะไรวะเนี่ย ที่เขา เดี๋ยวเราลงไปหว่านแหเลยนะครับ ก็ลำห้วยก็อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวหา ได้เลือกงามๆเลยนะครับ เพิ่งจะได้ไปแต้มแรกนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไซส์ใหญ่ทีเดียวนะครับ ว้าว ดูดิ นี่เพิ่งจะได้แค่แต้มแรกนะครับ แต้มแรกก็สวยแล้วนะครับ โอเค เราเก็บก่อนนะครับ แต้มแรกก็ประมาณนี้นะครับ สวยอยู่ ประมาณ 3 นิ้ว 3 นิ้วนะครับ แต้มแรก 3 นิ้ว แล้วห้วยก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อเลยนะครับ ก็อยู่แล้วว่าจะเดินขึ้นไปนะครับ ถ้าว่าจะเดินขึ้นไปก็เจอผลไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าชื่ออะไร ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผลไม้ป่านะครับ ก็สามารถกินได้นะ รสชาติออกเปรี้ยวหวาน ดูดิ อันนี้ยังไม่ค่อยสุก ถ้าสุกมันจะลูกสีดำ สีดำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรากินให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เปรี้ยวหวานนะครับ ถ้าสุกกว่านี้หน่อยนึงจะอร่อยพอดีนะครับ เอาไปจิ้มกับพริกเกลือก็ได้ แบบแถวนี้เราโยงไม่ได้ครับ แหเราเป็นแหเล็ก แหแบบว่าเชือกมันเล็กบางไปหน่อยนึง มันสามารถขาดได้นะครับ แล้วก็ต้องหาโยงได้ไปบางพื้นที่ ก็ได้แล้วนะครับสองสามสองเต็ง ปลาไซส์ใหญ่ๆไม่ค่อยมีนะครับก็มีแต่ไซส์เล็กๆประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็เอานะครับ ก็ถือว่าได้ปลาอยู่ เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าเลยนะครับ ก็ได้อยู่นะครับได้แค่2-3 ตัวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปขบวนต่อ ก็ปลาไซส์เล็กไปหน่อยนึง ถ้าปลาไซส์ใหญ่ๆนานๆจะได้ที เราก็ต้องหาโยงแบบปลาไซส์เล็กๆไปก่อน ไปต่อขบวนเลยนะครับ เราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แบบตรงนี้มันมีก้อนหินเยอะนะครับทำให้เราวางแหไม่ได้ ก็จะยงได้ไปบางที่แบบบางทีนะครับ ตรงที่มีไซส์เยอะๆเราก็จะยงได้ แต่ถ้าแบบนี้ยงไม่ได้นะครับ กล้องจะเบลอหน่อยนึงนะครับเปียกน้ำ ก็ได้ไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โยงเข้าไปแบบมุ่งซั่วคิดว่าไม่ได้นะครับ ไซส์ใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ ไซส์ใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนแรกคิดว่าไม่ได้โยงเข้าไปปักได้เฉยนะครับ อันนี้ประมาณ2 นิ้วนะครับ ไอโยงไปรอบแรกได้3 นิ้วรอบนี้ก็2 นิ้ว ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ ถ้าได้แบบนี้ครับ 5-6 ตัวก็ขี่ได้2 มือ3 มือแล้วนะครับ เฮ้ยไซส์เล็กหลุด ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่ เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อเลยนะครับ โยนได้เมื่อกี้ไซส์ใหญ่ตัวนี้นะครับ ก็บริเวณนี้นะครับที่โยงได้ แล้วก็จะขึ้นไปต่อ แบบแถวนี้มัน มีก้อนหินเยอะโยงไม่ได้นะโยงได้แค่ตรงที่มีทรายเยอะๆเป็นบางช่วงบางช่วงนะครับ แล้วก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆถ้าถึงเป้าหมายแล้วก็ ตั้งกล้องโยงเลยนะครับ ก็ได้นะครับทุกคนแต่ซ้ายจะเล็กไปหน่อยนึง ตอนนี้กล้องเบลอเปียกน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็หว่านแหเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ปลาค่อนข้างเยอะอยู่ ก็ระหว่างนั่งพักนะครับ ได้ปลาก็อยู่ในกระเป๋านี้ อยู่ในย่างนะครับ ก็หลายแต้งทีเดียวนะครับ ได้ปลาก็อยู่ในนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เมื่อกี้นะครับ ก็หลายแต้งอยู่นะครับ ประมาณโลนึงน่าจะถึงนะครับ ก็จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ บางช่วงบางตอนเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ไซส์ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ก็จะมีปลาหลายชนิดอยู่ เป็นปลาลำห้วยนะครับ ย้ายไปที่ ก็จะเป็นปลาลำห้วย ตัวใหญ่ๆก็อันนี้นะครับ ถือว่าไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าชื่ออะไร ปลากระทีก็มีนะครับ ปลากระที นี่ไง อันนี้ตัวที่โยงไปทีแรก โยงไปทีแรกก็ได้ไซส์ใหญ่ทีเดียวนะครับ แต่ตัวมันจะสั้นไปหน่อยนึง แต่ตัวนี้จะยาวกว่านะครับ ก็ได้ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แค่มาหว่านแหให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ